ผ้าป่าผี บทประพันธ์ของศิษย์หลวงตา เล่าเรื่องโดยสรนันท์ ร.เอกวัฒน์ ตอนที่ 2แต่พอวันสุดท้ายก่อนเขาจะเอาศพไปเผาที่วัดนี่สิ ทิดน้อมเล่ามาถึงตรงนี้ก็หยุดกึกลง ขมแมวท้องเป็นลูกๆเอามือกุมปาก ทำทีเหมือนจะขย้อนเอาของเก่าที่ไม่ย่อยออกมาจากกระเพาะอาหาร ไอ้ฉันก็พลอยเป็นไปกับเขาด้วย แต่ว่าอยากรู้ว่าทิดน้อมจะเป็นอย่างไรในเวลานั้น นี่ กรุณาเล่าให้จบเร็วๆ จบแล้วค่อยไปอ้วกแตกเร็ว เพื่อนร่วมงานเร่งขึ้น เช้าวันนั้นเจ้าภาพมานิมนต์พระที่วัดด้วยตนเอง เพื่อจะมาดูว่ายังมีพระองค์ไหนที่เขายังไม่ได้ทำบุญด้วย เพราะตอนคนตายยังมีชีวิตอยู่นะ เขาใส่บาตรพระ ที่มาบิณฑบาต จากวัดนี้แหละทุกเช้าทุกเช้า ญาติคนตายก็เลยอยากทำบุญกับพระวัดนี้ให้ครบทุกองค์ ตามที่ผู้ตายเคยทำมานั่นแหละ หลวงตาก็เลยมาหาผมที่กุฏิ ท่านน้อม พรุ่งนี้เช้าท่านต้องไปฉันหน้าศพนะ เจ้าภาพเขานิมนต์หมดวัด สมภารเดินมาบอกผมถึงกุฏิเลย ฉันจะหนีได้ยังไง กินข้าวหน้าศพ ศพเน่าๆอย่างนั้นน่ะนะ เพื่อนคนงานอุทานขึ้นเกือบพร้อมกัน ใช่ ทิดน้อมตอบหน้าตาเฉย ฉันก็เลยต้องไปฉันข้าวหน้าศพ เพราะเจ้าภาพเขามีจิตศรัทธาต่อตัวผม ต้องการให้ผมไปฉันเช้าที่บ้านเขา ฉันข้าวต่อหน้าศพที่ขึ้นอืด ส่งกลิ่นเหม็นหึงไปทั้งบ้าน แมลงวันตอมศพแล้วก็บินมาตอมอาหารกับข้าวที่เขายกมาถวายเรา ไอ้ครั้นฉันจะเอื้อมมือไปปัดแมลงวันก็เกรงใจเจ้าภาพ เกรงว่าเขาจะว่าฉันรังเกียจอาหารของเขา ทิดน้อมอธิบายด้วยสีหน้าเหยเกเมื่อระลึกนึกถึงเหตุการณ์ในครั้งอดีตที่เขาไปฉันข้าวหน้าศพที่เน่าเหม็น ซึ่งในสมัยโบราณถือกันว่าหากพระได้มาฉันข้าวต่อหน้าศพ คนตายจะได้บุญมากไม่อดไม่อยาก นั่นเป็นความเชื่อของคนในสมัยนั้น โยมเอ้ยคุณเอ้ย กว่าข้าวแต่ละเม็ดจะผ่านลำคอลงไปได้เกือบจะต้องเอาด้ามตาลปัตรกระทุ้งลงไป แถมมันก็แทบจะพาเอาของเก่าออกมาด้วย เป็นการกินข้าวที่ยากเย็นแสนเข็ญที่สุดสำหรับฉันในชีวิตที่ผ่านมา แล้วไอ้กับข้าวที่เขายกมาแต่ละอย่างนั้นก็เป็นต้นว่าต้มเครื่องในวัว ปลาร้า กลิ่นอาหารกับกลิ่นศพที่เน่าเหม็นคละคลุ้งปะปนกัน เมื่อชำเลืองตาไปดูที่หน้าตาของศพ ที่หน้าตาของศพนั้นก็มีหนอนตัวเคืองไต่กันยัวเยียน้ำเหลืองไหลนองพื้นบ้าน เฉอะแฉะใบหน้าศพทั้งที่เขาใช้ผ้าขาวคลุมไว้ หน้าศพก็ยังฉ่ำไปด้วยน้ำเหลือง แม้ว่าเขาจะสรรหาอาหารอย่างดีมาถวายพระ แต่ว่ากระเพาะของอาตมามันตีบ คอหอยมันตีบ แม้ว่าปากมันจะอ้ารับอาหารแต่ฉันก็ต้องขอบอกก่อนนะว่าที่เขาว่าปากอย่างใจอย่างนะฉันขอบอกว่ามันน่าจะมีความหมายอย่างที่ฉันได้เล่ามานี้มากกว่า การฉันอาหารมื้อนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ฉันจดจำไว้ไม่เคยลืมจนถึงวันนี้ เพื่อนร่วมงานนั่งอ้าปาก บ้างก็ทำหน้าตาเหยเก ก็เพราะบ้านป่าของฉันมันแร้นแค้นห่างไกลความเจริญคนที่ไปทำบุญก็มีแค่คนในหมู่บ้านป่า ยากจนกันทั่วหน้า อย่าว่าแต่จะเอาคนตายห่อเสื่อเลย เวลาเผายิ่งน่าสะพรึงกลัวไปมากกว่าที่คิด มันอุจจาดในตา ของคนเป็น จนบางครั้งญาติพี่น้องทนดูไม่ได้ ต้องล้มเป็นลมอยู่ข้างกองฟอนก็มี กองฟอน กองฟอนมันคืออะไรล่ะทิดน้อม เพื่อนร่วมงานรุ่นรุ่นคนหนึ่งถามขึ้น เอ็งคงเป็นเด็กในเมืองซึ่งได้ไม่รู้จักกองฟอน เพื่อนคนงานอีกคนย้อนถามเพื่อนร่วมงานด้วยกัน ก็กำลังจะบอกนี่ไง คือว่าพอเอาศพมาถึงวัดแล้ว เขาก็ไปหาที่เหมาะๆในป่าบริเวณวัดแล้วจัดการเอาไม้ฟืนที่หาได้มาวางสุมๆกัน แล้วเอาศพ ที่ห่อด้วยเสื่อนั่นน่ะ วางลงบนกองฟืนแล้วเอาไม้ฟืนท่อนโตๆทับตัวศพไว้ ศพที่ถูกเผาน่ะสิ พอสัปเหร่อจุดไฟเผาไปได้สักครู่ ศพที่ขึ้นอืดมันก็มีเสียงระเบิด ดังปุบปับปุบปับเป็นระยะระยะ เสียงอะไรหรือทิดน้อม เสียงระเบิดจากตัวศพยังไงเล่า ก็เพราะว่าร่างกายของคนเรานั้นประกอบไปด้วยน้ำและไขมัน และเนื้อสดๆที่ทำให้ไฟไหม้แล้วเสียงดังฉี่ๆนั่นคือมัน เหมือนย่างเนื้อสดติดมัน ครั้นพอถูกไฟเผาท่วมได้สักครู่ มันก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่เล่ามา แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอีกอย่างรู้ไหม ทุกคนส่ายหัวมองหน้ากัน ศพก็ลุกพรวดขึ้นมานั่งหัวโด่ เฮ้ยพี่ทิศพูดเป็นหนังการ์ตูน อ้าว แสดงว่าพวกคุณที่เกิดมานี้ยังไม่เคยเห็นเขาเผาผีสดๆบนกองฟอน ทุกคนส่ายหน้า รู้ไหม ผู้คนที่ยืนมองไฟไหม้ศพอยู่นั้นต่างก็แตกฮือ เพราะคิดว่าศพร้อนจะลุกขึ้นหนีไฟ ส่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานา ที่ไฟลุกแดงฉานแขนขาศพกางออกเหมือนจะกระโดดหนีออกจากกองไฟ ลูกเต้าญาติสนิทส่งเสียงร้องไห้ระงม เพราะอะไรศพถึงได้ลุกขึ้นมาได้ เขายังตายไม่สนิทหรือเปล่า แล้วเอาเขาไปเผาไฟ เพื่อนพนักงานอีกคนชิงถามขึ้นก่อนคนอื่นๆที่พากันสงสัย ทิดน้อมอธิบาย เป็นธรรมดาของศพสดๆเมื่อถูกไฟเผานานๆได้ที่เส้นเอ็นต่างๆในร่างกายที่ยังไม่ไหม้ไฟก็เกิดอาการหดตัว ทำให้เส้นเอ็นนั้นดึงเอาร่างกระดกขึ้นมา ครานี้เป็นหน้าที่ของสัปเหร่อต้องเอาท่อนไม้ไปวางทับไม่ให้ศพกระดกขึ้นมา บางรายก็ทับไม่อยู่ สัปเหร่อต้องช่วยกันพลิกเอาศพนอนคว่ำ เอาท่อนไม้ทับอีกทีหนึ่ง หรือบางทีก็เอาขวานไปสับกระดูก ดูแล้วอุจจาตา ว่าเนื้อหนังเส้นเอ็นต่างๆจะไหม้ไฟ บางศพที่เป็นคนอายุมากๆต้องใช้เวลาเผาทั้งคืน คือตั้งแต่เวลาประมาณ4 โมงเย็นไปจนถึงสว่าง จึงเหลือแต่หัวกะโหลก กระดูกท่อนขาเข่า ส่วนสำคัญสำคัญไม่กี่ชิ้น นอกจากนั้นก็ถูกไฟไหม้จนหมด ร่างของคนก็กลับกลายไปเป็นดินน้ำลม เพราะถูกไฟเผา โอ้ ที่ทิดเล่นเล่าซะเห็นภาพเลย ว่ามา ผ้าป่าแกจะเอาเท่าไหร่ ทิดน้อมยิ้มพร้อมกับพนมมือว่า สาธุ ของที่ทำบุญฉันไม่กะเกณฑ์แล้วแต่ สิ่งใดที่อยากจะทำก็ทำมา ยากที่สุดก็คือ ฉันอยากให้ทุกคนไปเห็นวัด บ้านป่าของผม ว่ามันกันดารจริงๆเอานะ โฉมศรีจะช่วยกองผ้าป่า ถ้าลางานได้ก็จะไปด้วย เราจะไปวันหยุดกันครับ ชวนพวกเราชาวโรงงานไปด้วยกัน ผมติดต่อรถคนบ้านเดียวกันไว้ เขามาเป็นคนขับรถรับจ้างในกรุงเทพเนี่ยหลายปี เขาว่ายังไม่เคยกลับไปบ้านนอกเลย เขาก็อยากจะไปทำบุญด้วย เขาเอาค่าเช่ารถไม่แพง ผมคุยกันไว้บ้างแล้ว ทิดน้อมบรรยายสรุป การสนทนาในวันนี้ ดูเหมือนว่าจะได้ผลอย่างมาก เพราะมีคนแสดงความประสงค์กับทิดน้อมว่าจะไปด้วย ทำให้ทิดน้อมอิ่มอกอิ่มใจเป็นอย่างยิ่ง เขาจึงได้เขียนจดหมายและรีบส่งไปให้หลวงตารอดในทันที กว่าจดหมายจะไปถึงหลวงตารอดก็ใช้เวลาเป็นเดือน เพราะต้องผ่านไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านนั้น เดือนหนึ่ง กำนันหรือผู้ใหญ่จะเดินทางมาประชุมที่อำเภอเพื่อรับทราบนโยบายของทางการสักครั้งหนึ่ง เมื่อกลับไปจึงจะเอาจดหมายไปให้กับผู้ที่มีจดหมายมาถึง เมื่อหลวงตาได้อ่านจดหมายของทิดน้อมก็ดีใจ แต่ก็มีสีหน้าวิตกจนเห็นได้ชัด จนตาของแก เริ่ม จะมัว มัคคทายกของวัดเห็นสีหน้าของหลวงตาไม่ค่อยดี จึงเอ่ยถาม หลวงตามีอะไรไม่สบายใจหรือ ไอ้ทิดมันจดหมายมาบอกว่ายังไงล่ะ หลวงตารอดนิ่งเงียบ ทำเอามัคคทายกไม่กล้าถามต่อ แต่แล้วอยู่ๆหลวงตารอดก็โพล่งออกมาว่า ทายก เดือนหน้านี่ข้างแรมใช่ไหม ไอ้ทิดมันจะเอาผ้าป่ามาทอดที่วัดเรา มัคคนายกแสดงอาการดีใจออกมาที่ได้ยินข่าวจากหลวงตาว่า ทิดน้อมจะเอาผ้าป่ามาทอดที่วัดนี้ แกถึงกับโพล่งหลุดปาก กับหลวงตาว่า สาธุ ไอ้ทิดเอ้ย ขอให้เองอายุยืนเถอะวะ วัดเราเผาผีอุจจาตามากี่ชั่วคนแล้วก็ไม่รู้ แต่หลวงตารอดไม่แสดงอาการดีอกดีใจเหมือนกับมัคคนายก หลวงตารอดนิ่งเงียบ จนมัคคนายกสงสัยตังหงิดตังหงิดว่า ทำไมหลวงตาไม่ยินดีเหมือนคนอื่น ท่านไม่ดีใจเหรอสมภารเฒ่า มัคคนายกรุ่นราวคราวเดียวกับหลวงตารอดเหน็บเอาดื้อๆหลวงตารอดจึงเอ่ยขึ้นว่า ข้าสงสารไอ้ทิดน้อมมัน มันอุตส่าห์หาสมัครพรรคพวกมาทำบุญ แต่ทว่ามัน หลวงตาเฒ่าผู้เกร่งกล้าไปด้วยพระเวทพึมพำอยู่ในลำคอ ทำให้มัคคนายกเสริมขึ้นอีกครา แหมท่านก็ การหาสมัครพรรคพวกมันก็ต้องเหน็ดเหนื่อย เหนื่อยมากก็ได้บุญมากนะ จะไปห่วงอะไรมันมาก ไอ้พวกเมืองกรุงเงินมันหาได้ง่ายๆวัดเราจะได้มีเตาเผาผีดีๆกับเขาบ้าง หลวงตารอดไม่โต้ตอบ แกเดินหลังค้อมๆออกไปมองผืนป่าหลังวัด ตรงที่เคยเป็นกองฟอนเผาศพของชาวบ้านมาหลายชั่วอายุคน เหมือนกับจะส่งจิตไปบอกวิญญาณของภูตผี และผีสางนางไม้ให้ได้รับรู้ถึงบุญใหญ่ ที่ไอทิดน้อมจะนำมาอีกในไม่ช้านี้ ตอนพักเที่ยง ที่โรงงานเล็กๆโฉมศรีหัวหน้าพนักงานเข้ามาหาทิดน้อม ซึ่งกำลังสารวนกับรายชื่อกรรมการผ้าป่าที่โคนต้นไม้ข้างโรงงาน พอทุกคนเห็นโฉมศรีก็เดินเข้ามาหา ต่างสะกิดให้ทิดน้อมรู้ เฮ้ยเฮ้ย ประธานมาแล้วเว้ย ทิดน้อมกำลังอ่านรายชื่อที่ตนเองเขียนซึ่งมีเกือบ100 คนแล้ว ได้ยินเพื่อนร่วมงานบอกว่าประธานมาแล้วจึงเงยหน้าขึ้น เห็นโฉมศรีเดินเข้ามาพร้อมกับส่งยิ้มมาให้พนักงานอีกหลายคนที่รวมตัวกันหลังข้าวมื้อกลางวัน บนโต๊ะ ที่พนักงานช่วยกันเอาเศษไม้ที่กองขยะข้างโรงงานมาต่อขึ้นแบบง่ายๆ แล้วตั้งไว้ที่โคนต้นก้ามปูข้างโรงงาน ซึ่งนับว่าเป็นสถานที่โปรดปรานของพนักงานเกือบจะทุกคน เพราะทั้งร่มเย็นสบายในเวลาเที่ยง สมศรีเอ่ยขึ้นว่า พี่เอาเงินมาทำบุญด้วย โฉมศรีหัวหน้าพนักงานพูดพลางยื่นซองให้ทิดน้อม ทิดน้อมมองหน้า พร้อมกับยกมือไหว้โฉมศรี ขอบคุณมากครับหัวหน้า ได้กรรมการเท่าไหร่แล้วล่ะ โฉมศรีชะโงกหน้ามาดูรายชื่อที่ทิดน้อมเขียนไว้บนกระดาษฟูลสแกป โอ้ เยอะนะ แสดงว่าทิดน้อมมีคนรักมีคนชอบมากนะเนี่ยถึงได้กรรมการมากมายเชียว โฉมศรีกล่าวขึ้น ขอบคุณครับหัวหน้า อันที่จริงผมอยากให้หัวหน้าไปกับพวกเราด้วย ผมหารถไว้แล้วนั่งสบาย คนขับเป็นคนอีกจังหวัดหนึ่งเขาอยู่บุรีรัมย์ ติดไปทางสุรินทร์โน่น ทิดน้อมยืนยันด้วยน้ำเสียงเต็มอกเต็มใจ พี่ต้องขอตัวนะทิดน้อม ฉันเองมีงานที่ต้องไปธุระสำคัญกับญาติ หากไม่เป็นเรื่องสำคัญ ก็ตั้งใจว่าจะไปด้วยนะ ว่าจะไปเที่ยวบ้านทิดน้อมด้วยเห็นว่า มีป่าไม้อยากไปเที่ยวน้ำตกที่ทิดน้อมคุยให้ฟังเมื่อวันก่อน เสียดายจัง เอาตังไปแทนตัวฉันก็แล้วกันนะ เที่ยวเผื่อด้วยสนุกเผื่อด้วยกันแล้วกัน พนักงานอีกหลายคนรู้สึกผิดหวังร้องว้า ออกมาพร้อมๆกัน หลังจากโฉมศรีเอาเงินมาให้ทิดน้อมพร้อมกับบอกว่าไม่อาจจะไปทอดผ้าป่าด้วย เดินทางกลับไปแล้ว เพื่อนพนักงานก็หันมาสนทนาเรื่องเดิมอีก หลังจากโฉมศรีเอาเงินมาให้ทิดน้อม พร้อมกับบอกว่าไม่อาจจะไปทอดผ้าป่าด้วย แล้วเดินกลับไป เพื่อนพนักงานก็หันเข้ามาสนทนาเรื่องเดิมอีก ทิดน้อมดูจะต้องเป็นหลัก เพราะมีเพื่อนที่อยากไปสอบถามกันทุกเรื่อง ตั้งแต่วันเวลา สถานที่ที่จะไประยะทางที่จะไป ผ่านสถานที่เที่ยวที่ไหนบ้างจะแวะซื้ออะไรตรงไหนไปค้างคืนไหม พาแฟนไปด้วยได้ไหมแล้วที่นอนหมอนมุ้งต้องเอาไปด้วยหรือเปล่า รวมทั้ง วันไปสถานที่ขึ้นรถนัดกันที่ไหน ส่วนรถที่จะพาพวกเราไปน่ะทิดน้อมสรุปว่า เป็นรถสองแถวนะ พวกเรานั่งกันสองข้างตรงกลางปูเสื่อ หาของอะไรไปกินกันบนรถ แหม แกก็ตาน้อม ไม่คิดจะแวะหาอะไรแปลกๆกินกันบ้างหรือไง เพื่อนร่วมงานอีกคนแทรกขึ้น แหม ชอบของแปลกอย่างแกนะหรือแค่ไก่ย่างหัวโค้งถนนหลังโรงงานก็แปลกแล้ว อีกคนหนึ่งแซวให้ ก็มีแวะเข้าห้องน้ำตามปั๊มบ้าง หรือใครจะแวะระหว่างทางเพื่อยิงกระต่าย ก็ได้เลย ทิดน้อมไขปริศนาทันที อุ๊ยไม่เอาละฉันเป็นผู้หญิง จะให้ฉันไปเปิดก้นในพงรกพงหญ้าแบบนั้นบ้าเหรอฉันไม่เอาหรอก ฉันไม่เล่นด้วยกับแกหรอก นับว่าข้อขัดแย้งเรื่องนี้เรียกเสียงเฮฮาได้เป็นที่ครื้นเครงทีเดียว สงสัยกลัวต้นหญ้าต่ำ <laughs> พนักงานชายรุ่นเดียวกับแม่สาวนั่น ยิงเข้าตรงเป้าเสียงหัวเราะครึกครื้นจึงเกิดขึ้น เอาละเอาละ ฉันว่าจะได้เวลาทำงานแล้วเป็นอันว่าไม่มีรายชื่อของผู้ใดตกหล่นนะ ก็สรุปว่า ใครไปชวนใครไว้ ให้บอกฉันวันศุกร์นี้เลยจะได้รู้ว่าเราจะไปกันกี่คน แต่อย่าเกินกำหนดเพราะรถสองแถวบอกว่าไปได้แค่50 คน วันออกเดินทางมาถึงแล้ว ทิดน้อมเป็นคนที่เหนื่อยที่สุด ตั้งแต่เช้าวิ่งวุ่นกับเรื่องการไปเก็บซองผ้าป่าของเพื่อนพนักงานที่ยังไม่ได้ส่งซอง แกกินข้าวหรือยังวะเนี่ยน้อม กันเห็นแกสารวนตั้งแต่เช้า ชิดเพื่อนร่วมงานถามขึ้นด้วยความห่วง ยังหิวสบายดีอยู่ว่ะ อ๋อแกคงอิ่มบุญแน่เลย แล้วแกเอาที่นอนหมอนมุ้งไปด้วยไหมวะ ไหนว่าทางวัดเขาเตรียมไว้ให้เพียบไง เพื่อนร่วมงานอีกคนถามขึ้นเมื่อเห็นทิดน้อมหอบที่นอนหมอนมุ้งพรุงพรังมากองเพื่อจะเอาขึ้นรถไปด้วย คืออยากเอามันไปด้วย แหมพี่ ทำยังก็ไปแล้วจะไม่กลับมาทำงานกับพวกเราอย่างนั้นแหละ พบกันใหม่ตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ